สวัสดีครับ ผมจะวันนี้ จะมา แยก เฟิร์น ปาบาม่านะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเขาแยกกันยังไง ทั้งวัสดุปลูก อะไรเดี๋ยววิธีการแยกยังไง เดี๋ยวผมจะ สอนในคลิปนะครับ นี่ครับปาบาม่าครับผม เฟิร์นปาบาม่า มันแตกหัวแตกลูกแตกเยอะแยะเลยครับนะครับ ผมแยกกอเดียวนะครับได้มาจากเพื่อน ครับผมถึงก็เนี่ยครับมาแยกเป็นพ่อแม่พันธุ์ก็แตกมาก็ เนี่ยครับ พอแยกเสร็จมันจะ เป็นอย่างนี้ครับถ้าว่าเกาะไม้ครับผม นี่นะครับ เกาะไม้นะครับผม เดี๋ยวเราไป ชมวิธีการกันเลยนะครับ นี่นะครับ วัสดุปลูกของ กระเช้าสีดาปาบาม่านะครับ ครับที่ผมผสมกันไว้แล้วนะครับมีขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวสับ ขุยมะพร้าวละเอียดแล้วก็ขี้งัวเปลือกไข่ เท่านี้นะครับ ในการสิ่งที่ผมจะเพิ่มไปอีกก็คือ ซากกระเช้าสีดานะครับ ซากกระเช้าสีดาที่ตายแล้วนะครับ ผมสับ ละเอียดทิ้งไว้แล้วก็เปลือกไข่นะครับ จะเพิ่มมาจะผสมกันตรงนั้นนะครับโอเค เปลือกไข่นะครับ เปลือกไข่ เบี้ยละเอียดนะครับ ผสมให้เข้ากัน แล้วก็ซากกระเช้าสีดาที่ตายแล้ว ผสมเข้าไปมั่ง ก็ที่ผมหมักไว้ คลุกเคล้าครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทำทีละนิดครับผมทำทีละเป็นสัดเป็นส่วน หมดแล้วก็ค่อยผสมใหม่ สูตร ใส่ต้นไม้ของผมไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่นะตอนนั้นจะหาอะไรได้มากหรือน้อย ผมก็เอามาใช้เป็นวัสดุปลูกได้ทั้งนั้นนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผ่าหัวกันนะครับ มาทำพิธีการผ่ากันเลยนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็มี แอลกอฮอล์ มีดคมๆนะครับ มีดคมๆผ่ากันเลยนะ ครับ โอเค มีข้าหลวง ติดออกมากอหนึ่งด้วยนะครับเราจะแยกออกก่อนเลย ตัดออกเลยครับ เราให้ติดหัวตรงนี้ก็โอเคแล้วนะครับมันจะขยายพันธุ์ของมันเองนะครับนี่หัว คือตัวของข้าหลวงเลยนะครับตัวนี้ครับ โอเค ต้นเล็กๆน่ารักน่ารัก ดูหัวมันว่าหัวมันอยู่ตรงไหนนะครับตรงกลางครับเราก็ตัดห่างจาก หัวมันนิดนึง ก็ได้ สามารถเอามาขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะครับ เสียบไปเลยนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อันนี้เป็นสามเหลี่ยม ปุ๊บให้ติดตามันมากที่สุด โอเค เท่านี้นะครับก็สามารถเอามาติด ใส่กระถางใหม่สวยๆโชว์สวยๆได้เลยนะครับเท่านี้นะครับเองครับ ครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อนะครับ นะครับ ในต้นหนึ่ง ตัดออกเลยครับ มันจะมีหัวเล็กอยู่ให้ห่างจากหัวเล็กนิดนึง เสียบไปนะ โอเคนะครับ เรียบร้อย วัสดุอุปกรณ์ในตอนใส่กระถางนะครับมี1กรรไกรนะครับ2กระถางนะครับกระถางแขวนนะครับอันนี้ผม ทำขึ้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปวิธีการสอนทำ กระถางรูปทรงกลวยอีกทีนะครับถึงก็ ต้น กระเช้าสีดาปามาม่านะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาวัดขนาดว่าเราตัดหัวมันได้เท่าไหร่นะครับ เราตัดหัวได้เท่าไหร่ถึงก็วัดดู ปั๊บ เพราะเราจะเจาะนะครับตัดเจาะไปเลย ให้อยู่กลางๆกระถางนะครับผมให้อยู่กลางๆกระถาง เจาะ ตัดออกไปเพื่อจะได้ใส่ หัว กระเช้าสีดาปามาม่าเข้าไปข้างในได้นะครับ แต่อีกนิดนึง พอหย่อนๆนะครับพอได้สักนิดนึงก็เอา วัสดุปลูกใส่ลงไปก่อนลองก้น นิดนึงก่อน อัดให้แน่นเลยนะครับทุกก้นกระถางนะครับ มันก็ช้ำนะครับ จะเป็นหัวแค่นี้เอง นี่มันเป็นกาบ ใบเขา เลี้ยงสักพักก็สวย ให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ จะแตกสวย ครับผมแล้วก็ใส่ วัสดุปลูกให้เต็มเลยนะครับ ได้นั่น โอเคเท่านี้นะครับก็ได้ ต้นใหม่ของเฟิร์นปามาม่าหรือเจ้าสีดาปามาม่าสวยๆมันจะแตกออกมาเป็นต้นใหม่ ติดออกจากพวกนี้ครับจะแตกออกเป็นต้นใหม่ให้เราแกะ มาขยายพันธุ์ต่อได้นะครับถึงเอาแฝนใส่หูแฝนให้สวยงามนะครับหรือจะตั้งก็ได้นะครับ ตั้งพิงไว้ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับ ท่านที่ชมอยู่นะครับ จนจบคลิปนะครับ ก็มีประโยชน์กับท่าน ก็ ช่วยกด ติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมเพื่อที่ได้ทำคลิปใหม่ๆต่ออีกมาคลิปใหม่ๆเข้ามาอีกนะครับขอบคุณมากครับผม